Doping.
Badewanne. Zerlegt einen noch richtig.
Ja. Also werden wir jetzt nochmal ein bisschen auf die Couch schauen.
18 ปี ที่พักอยู่ที่นี่ วันนี้ก็จะมาอำลา ยายที่จากไป ประเพณีที่นี่ ก็มีค่าใช้จ่ายเยอะมาก แต่ละปี วันที่อำลาลูกหลานก็ช่วยกันจ่าย 18 ปีแล้วที่โอมาพักอยู่ที่นี่ ธรรมดา การจากลาเป็นเรื่องธรรมดา สวัสดี ท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน หลังจากกลับมาเมืองไทยก็มาเคารพหลุมศพทุกคน ศูนย์กลางอยู่ที่นี่ ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว มาทำความเคารพ ช่วงเดือน สิ้นเดือนมกรา บรรยากาศที่ประเทศเยอรมัน ที่สุสานจ้ะ ต้นปลายก็โดนตัด ต้นไม้ก็จะเหี่ยวเฉา ใบแห้งๆแบบนี้ ช่วงปลายเดือนมกรา ช่วงนี้หิมะไม่ตก แสงแดดในยาม 11 โมง วันนี้เป็นวันที่จะต้องอำลาโอมา ที่นี่เขาก็จะมีกำหนด ว่าจะให้พักได้อยู่กี่ปี แล้วแต่ญาติ แล้วแต่ลูกหลาน วันนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องนำหมดสัญญาของโอมาปู่ย่าตายายแล้ว เหมือนเป็นวันอำลา การจากไปเป็นครั้งที่สอง แต่ปู่ย่าตายายก็อยู่ในใจเราตลอดเวลา บรรยากาศ
Mal zu mir. Ja.
สนตี้ไม่ได้ไปไหว้
Mach dir erstmal die Pfoten dreckig.
ย่า ไหว้ยาย รออยู่ที่รถ
Guck mal, die Wir haben uns umarmt, das machen wir, ja. Klar, wird es mit Sicherheit nicht mehr so, wie das irgendwann mal vielleicht war. Man hat auch selber ja die Zeit gehabt.
Zwei Handys? Ja, ich habe bloß noch zwei Handys.
Ja.
Im Suff ist es immer so, ja, muss man mal wieder was machen.
Möchtest du hier ein Video drehen?
Was ist das? Aber Nudeln?
Nudeln.
สัญญาอร่อย
Ja, wir haben das Pech, dass wir heute Abend auch nochmal zum Italiener müssen.
50 50
Das ist Pflege, oder was? Aber Nachtschicht auch noch?
Nee, sie ist ein Pflegeheim, ist als Putzfrau.
Sehr gut aus.
Genieße es auch, ja. So.